สวัสดีสุคนสุท่านนะคะพี่น้องสำหรับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเว้าข่าวเรื่องราวของพ่อโจกับอีหลานี่ล่ะนะคะพี่น้อง หลังจากเพิ่นได้ไปชมภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ เป็นเรื่องราวของการให้ผู้บริหารไปเบิ่งก่อนประมาณนั้นนะคะ และที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องราวที่เพิ่นเอิ้นว่าไปตรวจไปตรวจหนัง เออ บอสโจเพิ่นก็ได้พาเสี่ยวพ่อนนท์เพิ่นไปนำเนาะพี่น้องก็หลายผู้หลายคนที่เพิ่นเชิญไปรับชมนะคะ พี่น้อง แต่ก็มีเสี่ยนนท์แล้วก็มีเลขานั่นแหละไปนำเนาะพี่น้อง แล้วเป็นหยังจังใดอีหลาน้อยคือบ่ได้ไป เออ ประมาณนั้นเนาะลองคิดตามเอาก็แล้วกันพี่น้องอุ๋งอิ๋งก็คือต้องรับผิดชอบในส่วนงานเนาะพี่น้องเนาะ นั่นก็คือจะต้องขึ้นทำการแสดงนะคะ แต่ว่าพอไปก็ข้ามมื้อข้ามคืนพุ่นเด้แม่นบ่ล่ะเชื่อว่าสิได้กลับมาก็สิบ่ทันงาน ก็เลยบ่ได้ไปนั่นล่ะเนาะพี่น้องเข้าใจตามนั่นก็แล้วกัน หาลางคนมาถามมาเป็นหยังอีหลาคือบ่ได้ไปว่าซั่นอื้อเบิ่งยามใดก็ได้ดอกเนาะพี่น้อง <laughs> และที่สำคัญนะคะ พี่น้องหลังจากไปกลับมาแล้วมีความรู้สึก เบิ่งหน้าเบิ่งตานะคะ พี่น้อง เออ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเสี่ยนนท์เบิ่งหน้าเบิ่งตาพ่อโจ คือเป็นจังซั่นซะนะเออ หลังจากเข้าไปเบิ่งหนังออกมาแล้วมีความรู้สึกว่าเขาเจ้าเป็นลักษณะ เอ่อ แบบ แบบคือจังคนนั้นไห้แล้วหัวก็แล้วนะพี่น้องความรู้สึกยังอินอยู่กับหนังอยู่ไหม ฮะ เบิ่งแล้วนะคะพี่น้อง เอาอีหลีเบิ่งแล้วบอสโจมาให้สัมภาษณ์บอสโจก็บอกว่าบอสโจน้ำตาตกสามเทื่อประมาณว่าน้ำตาคลอนี่สามเทื่อเลยว่าซั่นพี่น้อง ลองมาทายเบิ่งว่าเล่าคอตอนใดโอ้ยดอยอยากเบิ่งนำเด้เนาะเนาะ เราบอกว่าเราออกมาจากเบิ่งภาพยนตร์แล้ว เป็นหยังคือจังน้ำตาคลอสามเทื่อ แน่นอนที่สุดว่าเทื่อสุดท้ายนี่สิต้องปลื้มแน่นอนเลยเด้อพี่น้อง น้ำตาที่คลอเบ้านี่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเรื่องเล่าของความสุข เรื่องเล่าของความปลาบปลื้มหลายกว่าแม่นบ่พี่น้องไอ้เพิ่นซ้อมว่าหวะนะโอ้ยหน่วยจะแม่นได้ซ้อมนี่เอออยากให้เพิ่นมาแสดงเปิดสายจังมื้ออื่นนี่เด้เนาะแม่นบ่คะ บอสโจเพิ่นบอกว่าจั่งซี้เพิ่นโพสต์ว่าจั่งซี้พี่น้อง หนังคายอ้ออืม หนังคายอ้อยังฟินอยู่ในความรู้สึกของผม ผมว่านะ ต้อง ต้องเข้าโรงหนังนี่เวลาเข้าโรงหนังนี่ จะต้องเข้าชมอย่างหน่อยสองรอบขึ้นไปว่าซั่นพี่น้อง ความหมายคือออกมาแล้วยังคิดฮอดอยู่จั่งซี้นะ ยังอยากเบิ่งอีกอยู่คิดว่านะคะพี่น้องเราต้องใส่คำว่ายังฟิน ยังมีความรู้สึกฟินอยู่ในใจนี่นะขึ้นมาแม่นบ่พี่น้อง ยังมีความรู้สึกฟินอยู่เลยระหว่างสี่เห็นบ่คะต้องเขาเบิ่งอย่างหน่อยสองรอบฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมเออต่างคนต่างก็รอคอยนี่คาดการณ์ว่าสิต้องเขาเบิ่งสองรอบแม่นบ่พี่น้องต้องเขาเบิ่งสองรอบให้ได้อย่างที่เราเว้าถึงเนี่ยนะคะแล้วบัดนี้มาเบิ่งอาการเสี่ยนนท์บัดนี้พี่น้องอาการเสี่ยนนท์หน้าตาบอกเลยว่าหน้าแดงบวมปูดเลยพี่น้องร้องไห้บ่หยุดว่าซั่นว่านะคุณดูมานั่งน้ำตาไหลน้ำตาคลออยู่บ่แล้วขนาดออกมาแล้วว่าซั่นเออทางเลขานิกกี้ว่านะคะที่นี่เสี่ยนนท์มาให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าปลาบปลื้มอย่างที่สุดนะน้ำตาจักมาแต่ยามใดว่าซั่นเราบอกว่าจังซี่พี่น้องหนังจังใดว่าซั่นเบิ่งไปเบิ่งมาก็ดีขึ้นดีขึ้นแล้วว่านะม่วนขึ้นม่วนขึ้นเออเบิ่งไปเบิ่งมาดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นว่าซั่นแล้วว่านะพอดีขึ้นแล้วจังใดเออบาดสุดท้ายน้ำตาแตกจากเบอร์ซั่นแล้วว่าพี่น้องน้ำตาแตกคิดเบิ่งเอาว่าพ่อนนท์เป็นผู้ชายเออบอสโจเป็นผู้ชายที่เข้มแข็งเด้พี่น้องคิดเบิ่งเอาผู้ใดเข้าไปอย่าลืมพกผ้าเช็ดหน้าไปนำก็แล้วกันโอ้ยหน่อยอยากเบิ่งเนาะว่าแล้วก็เลยเนาะพี่น้องหลังจากโพสต์นี้แล้วท่านโดนมีมาอีกเนี่ยบัดนี้เสี่ยนนท์แหม่พี่น้องแสดงว่าเรายังอินเรายังคิดพ้อฉากนั่นฉากนี่อยู่จั่งซี้นะพี่น้องแม่นบ่เราก็บอกว่าเรายังตื่นเต้นอยู่จั่งซี้นะเราก็มาลงอีกโพสต์ได้บัดนี้พี่น้องเราบอกว่าหนังคายอ้อเออเอาหนังคายอ้อออกจากหัวผมแน่ว่าซั่นแล้วว่านะพี่น้องเออเอาหนังคายอ้อออกจากหัวผมแน่เบิ่งแล้วเป็นหยังจังค่อยอยากเบิ่งอีกว่าซั่นแล้วว่านะพี่น้องคือเป็นแนวนี้ว่าซั่นพี่น้องลองคิดตามเบิ่งแล้วอยากเบิ่งอีกเออคิดนำอำลำอำลำประมาณนั้นบ่โอ้ยเนาะอยากเบิ่งเนาะพี่น้องเป็นจังไดนี่คืออาการของบอสโจกับเสี่ยนนท์มาเบิ่งอาการของนิกกี้อีกแต่จริงๆแล้วก็อยากจะเว้าเรื่องอาการหลายผู้หลายคนอยู่ดอกพี่น้องจังค่อยเข้าไปรับชมนะคะอันนี้หยิบยกมาเว้าสู่ฟังจังค่อยไปรับชมคลิปอันของบอสโจเพิ่นเอามาลงก็แล้วกันนะคะและที่สำคัญบัดนี้นิกกี้บัดนี้พี่น้องเลขาเลขาสิมีบทของเจ้าของอยู่ในหันคือเป็นตอบตำรวจนะคะพี่น้องเพิ่นก็ดีใจบักคักแล้วเพิ่นได้เห็นเจ้าของแม่นบ่พี่น้องและแน่นอนที่สุดระหว่างกำลังค้นหาและรอคอยสิเบิ่งฉากเจ้าของอยู่นั่นคาดการณ์ว่าเราก็บ่ได้แตกต่างจากบอสโจกับเสี่ยนนท์ดอกพี่น้องอีหลีขนาดเราบอกเลยว่าซ้ำใช้ชาติทหารเด้แม่นบ่ล่ะพี่น้องในส่วนงานของเราเราเองก็เคยเป็นนั่น บอกว่าเคยเป็นสอหอมาก่อนเข้มแข็งพ่อโตเลยแม่นบ่คะพี่น้อง เราถึงได้โพสต์มาว่าจังซี่สำหรับนิกกี้นะคะพี่น้องขอบตาดำนะคะเราบอกว่าหลังจากผมดูหนัง เออ ดูหนังเรื่องคายอ้อแล้วเนี่ย ทำไมมีความรู้สึกว่าอยากเหมาหนังจักรอบว่าซั่นจากอยากเหมาโรงจักรอบนี่ว่าซั่นพี่น้อง นั่นหมายก็ว่าเราคิดถึงหลายผู้หลายคน เรามีความบอกเลยว่าเราบอกว่ามันคุ้มอะนะคิดว่านะคะพี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่ เลขาเออ ผู้ติดตาม ผู้ติดตามบอสโจนะคะพี่น้องเราได้เว้าออกมาแบบนี้แสดงว่า เรามีความประทับใจที่นั่น บอกว่าที่สุด แม่นบ่พี่น้อง นี่ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะพี่น้อง ที่พอได้เบิ่งเราอยากเหมาโลก อยากเหมาโรง เพื่อไผบางคนอยากให้เพิ่นได้เข้าไปเบิ่งเด้เนาะเราสิคิดไปเด้แม่นบ่ล่ะพี่น้องเอ้านี่ยกตัวอย่างมาให้เบิ่งแค่สามคนสามท่านเอาพ่อหัวหน้าวง เอาผู้อัน เพิ่นเป็นอันเอิ้นว่าเป็นผู้อำนวยการสร้างเพิ่นบอกว่าเพิ่นน้ำตาคลอเบ้าสามเทื่อ ผู้ร่วมสร้างบอกว่าน้ำตาพังยาวพี่น้องฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องรอติดตามเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะคะตรงนี้ก็ต้องบอกว่าขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคอยติดตามรับชมวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบ่โดนดอกนะคะพี่น้องสวัสดี
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ